เทศทุกวันนะวันบางวันหลายๆกันนะ เทศอยู่งั้นคณะนั้นมาคณะนี้มาใครมาก็มาหาเรา เราต้องพูดต้องจาอะไรอะไรก็ต้องเรานั้น อันนี้ก็เหนื่อย วันหนึ่งวันหนึ่งรับภาระมากนะ ถ้าหากว่าเราจะไปตาม ที่เขานิมนต์ประเทศที่นั่นที่นี่นี่เราไม่ได้อยู่วัดนะ ต้องถูกไปเทศที่นั่นที่นี่มีแต่สมาคมใหญ่ๆทั้งนั้น สมาคมข้าราชการเราไปกรุงเทพกับกระทรวงนั่น แต่ให้ไปเทศกระทรวงต่างๆเราไม่ไป นอกจากจำเป็นจริงก็ไปให้เสียแห่งสองแห่ง ถ้าไม่เทศก็สงสารจะว่าไง คนเราเมื่อห่างเหินจากธรรมย่อมใกล้ชิดติดพันกับสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย ถ้ามีธรรมก็เหมือนมียารักษาก็ปลอดภัย ทีนี้ไม่เมื่อไม่มีธรรมเหมือนไม่มียารักษา แล้วจากนั้นไม่นอกจากไม่มียารักษาแล้วยังมีสิ่งที่จะแสลง เป็นพิษเป็นภัยแทรกเข้ามาได้อย่างรวดเร็วด้วย นี่ก็เหมือนกันใจเป็นสิ่งที่พร้อมเสมอที่จะรับสิ่งต่างๆส่วนมากรับฝ่ายต่ำฝ่ายต่ำจะสอดแทรกเข้ามาก่อนมาก่อนมาก่อน นี่เราหลงกลมันเราก็รับไปก่อนไปก่อนรับไปทีไรมีแต่ฟืนแต่ไฟ ร้อนโลกนี้กว้างขนาดไหนความทุกข์ก็กว้างขนาดนั้น นี่ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เพราะเราใจง่ายเกินไป ไม่ได้ใช้ความพินิจพิจารณาก่อนที่จะต้อนรับสิ่งทั้งหลายที่เข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ของเราถ้าเราได้เลือกเฟ้น พอประมาณแล้วก็จะมีส่วนได้ส่วนเสียบ้างไม่มีส่วนเสียแต่อย่างเดียว เวลานี้มันมักจะมีแต่ส่วนเสียมากนะ ไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าเด็กมันเป็นอันเดียวกันหมดจะตำหนิเด็กก็ตำหนิไม่ได้ เพราะเรื่องสาเหตุมาจากผู้ใหญ่เนี่ย จะว่าไง นี่จึงต้องไหนใช้ความพินิจพิจารณา อะไรที่จะทำให้เด็กเสียพ่อแม่ผู้ปกครองให้ ใช้ความพินิจพิจารณาให้มากทำอะไรอะไรอย่าทำแบบใจง่ายๆว่าจะใครจะไม่ยึดจากเราได้เด็กคอยอยู่ตลอดเวลา หูตาจมูกลิ้นกายของเด็กสมบูรณ์แล้วพร้อมที่จะสัมผัสสัมพันธ์กับเรื่องราวของผู้ใหญ่ที่แสดงออก ถ้าผู้ใหญ่แสดงออกเป็นคติตัวอย่างอันดีเด็กก็เลยของดีไปใช้ ถ้าผู้ใหญ่แสดงแบบใจง่ายๆพูดผู้พูดพลาดทำตามความอยากความคึกความกระนองเด็กก็ยึดเอานั้นไป แล้วไปสังหารเด็กเองนอกจากสังหารเด็กแล้วยังสังหารประเทศชาติบ้านเมือง เพราะเด็กนั่นเองแหละจะเป็นผู้ใหญ่ปกครองบ้านเมืองอย่างที่เราเห็นกันอยู่เวลานี้ จะเป็นใครไป เพราะฉะนั้นจึงควรให้มีอรรถมีธรรม นี่ธรรมยังพอมีอยู่ ถ้าเป็นศาลาหรือเป็นบ้านนะ ตรงไหนจะรั่วก็จริงแต่ที่ไม่รั่วยังมีอยู่ ตรงไหนจะชำรุด ก็ตามแต่ที่มันไม่ชำรุดยังมีอยู่นั่นนะพอหลบซ่อนผ่อนตัวได้ ในจุดที่ มันยังดี ถ้าว่าอะไรๆก็พังไปหมดหาที่เกาะที่ยึดไม่ได้เลย ในโลกนี้ถ้าไม่มีธรรมเป็นเกาะเป็นดอนเป็นสิ่งที่กั้นอันตรายทั้งหลายแล้ว ก็เท่ากับบ้านที่รั่วที่พังไปหมดหาที่อาศัยไม่ได้โลกทั้งโลกไม่มีที่อาศัยอยู่ได้กันได้ยังไง ต้องมีที่อาศัยแต่สัตว์เขายังมีที่อาศัยมนุษย์ทั้งคนแต่ละคนละคนเป็นมนุษย์ด้วยกัน ไม่มีความดีเป็นที่อาศัยความดีเหมือนความมั่นคงของบ้านของศาลาเนี่ยตรงนั้นรั่วแต่ตรงนี้มันไม่รั่ว เราก็ไปหลบซ่อนอยู่ตรงนั้น ตรงนี้ไม่ดีจะพังตรงนั้นดียังไม่พังก็หลบซ่อนอยู่ตรงนั้น ถ้าเผื่อว่าพังไปทั้งหมดแล้วเราอยู่ที่ไหน ความชั่วเหมือนกับสิ่งที่พาให้รั่วให้ไหลให้ทำลายเข้าใจไหมล่ะ มันชั่วตรงไหนอ่ะนั่นแหละ มันชำรุดตรงนั้นมันทำลายตรงนั้น แล้วคนชั่ว เป็นผู้ทำลายแต่คนดีที่เป็นหลักของบ้านของเมืองยังมีอยู่ก็เหมือนกับบ้านของเราเนี่ย ตรงไหนรั่วมันก็ไม่รั่วหมดที่มันยังดียังพอมีนะ เนี่ยที่พอโลกพออยู่ได้ก็เพราะมีคนดีอยู่ แล้วคนดีก็ต่างคนต่างพากันสร้างสิพาต่างคนต่างสร้างความดีเอาไว้ ให้เป็นที่เย็นใจ นี่เราเคยเทศให้พี่น้องทั้งหลายทราบแล้ว ใจเป็นผู้ เป็นตัวยืนโรงเข้าใจไหม ยืนโรงอยู่อย่างนี้ ตัวนี้แหละตัวรับผิดชอบทุกอย่างมาตั้งกับตั้งกันแล้ว แล้วใครเป็นผู้รักษาใจใครเป็นเจ้าของของใจ ก็ความรอบคอบสติปัญญาเป็นเครื่องรักษาใจ อะไรที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวของเราให้เลือกเฟ้นก่อน พิจารณาก่อนอย่าเห็นแก่ได้แก่ดูแก่ฟังแก่จับแก่จ่ายแก่ การประพฤติเตะเตะเร่ร่อนไปอย่างเดียวเพราะความขนองนั้นแหละมันทำคนให้เสียหายล่มจมไม่ใช่อะไรนะนี่ให้พากันกลั่นกรองซะก่อนพิจารณาก่อนก่อนที่จะเกี่ยวข้องกับสิ่งใด เราอย่าคว้ามาทั้งหมดคว้ามาทั้งหมดแม้ตั้งแต่อาหาร อยู่ในถ้วยนั่นน่ะเราจะเข้าใจว่าเป็นอาหารทุกชิ้นไปหรือ กระดูกมันยังมีนั่นก้างมันยังมีนั่นละจะเป็นภัยมันไม่มีแต่อาหารอย่างเดียว กระดูกที่จะเป็นภัยก็มีก้างที่จะเป็นภัยต่อเราก็ยังมียังจำเป็นต้องเลือก นี่เหตุใดของในโลกนี้มันจะเป็นเนื้อทั้งหมดไม่มีกระดูกมีก้างเป็นไปได้หรือ นี่แหละที่สิ่งเหล่านี้แหละ ถ้าเราไม่เลือกคนไม่เลือกแล้วมักเป็นภัยเป็นภัยแก่ตัวเองและส่วนรวมได้เพราะอันนี้เพราะความใจง่าย อะไรก็พรวดพลาดพรวดพลาดตามนิสัยคนใจง่าย แล้วมันก็ยิ่งชอบแบบกิเลส คนใจง่ายกิเลสชอบทีเดียว ชอบถึงขนาดที่ว่ามันหั่นหอมหั่นกระเทียมไว้เลยล่ะ ดีไม่ดีเอา ยังหั่นหอมกระเทียมยังไม่เสร็จเดี๋ยวเนื้อนั้นตกลงมาใส่หอมใส่กระเทียมไปแล้วเนื้อก็คือพวกเราเนี่ยแหละ จนกระทั่งถึงว่าไอ้กิเลสมันบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหั่นก็หอมยังไม่เสร็จหั่นกระเทียมไม่เสร็จมันกลิ้งลงไปหาแล้ว นี่ความใจง่ายความไม่พินิจพิจารณา มันตกไปใน ความเดือดร้อนในความเสียหายอย่างรวดเร็วความหมายว่าอย่างนั้นตามไม่ทัน เนี่ยความชั่วมันเหมือนกับ มันหั่นหอมหั่นกระเทียมเอาไว้ แล้วสับยำยังไม่ทันเท่านี้กลิ้งลงไปเรื่อยกลิ้งไปเรื่อยเพราะความใจง่ายคนนั่นใจง่ายคนนี้ใจง่ายทั่วแผ่นดินมีแต่คนใจง่ายคนไม่คิดอ่านไตร่ตรองเลย มันก็มีแต่เรื่องเสียเรื่องเสียเรื่องได้ไม่มีแล้วเราจะหวังอะไร เมื่อเรื่องได้ไม่มีความหวังก็เป็นโมฆะ เนี่ยกิเลสไปกินหมดความชั่วไปกินหมด เด็กตาดำๆนิ่มเหล่านี้อาศัยใคร เราเลี้ยงเขาทั้งนั้น อาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างเราเลี้ยงเขาวิชาความรู้ที่จะครองตัวในการต่อไปตลอดถึงการรักษาชาติบ้านเมืองก็ต้องได้อาศัยผู้ใหญ่ เป็นผู้ให้แนวทางเอาไว้ให้แนวทางไปไว้เพราะฉะนั้นเด็กจึงต้องศึกษาเราเรียน พอรู้จักเรียนสาภาวะมาแล้วก็ส่งเข้าโรงร่ำโรงเรียนเพื่อให้รู้เรื่องรู้ราว ทันเหตุทันผลทันการงานทั้งหลายนี่เราให้พิจารณาอย่างนี้ นี่ศาสนาของเรามี นี่แหละเหมือนกับว่าเรามียา ครูบาอาจารย์ผู้ให้อรรถให้ธรรมเราโดยความถูกต้องดีงามยังมี นั่นแหละเหมือนหมอนะ ไม่ใช่จะเลวไปหมด คำว่าพระก็ไม่ใช่จะเลวไปหมดคำว่าหมอก็ไม่ใช่จะเลวไปหมดหมอที่ดีมีเมตตายังอยู่เยอะ ไม่ใช่ว่าจะมีตั้งแต่หมอแบบรีดแบบไถ กับคนจนตรอกจนมุมเท่านั้น อันนี้เราเคยพูด สิ่งที่มันทำกันได้ง่ายๆก็คือ เราพูดกลางๆเราไม่ได้ตำหนิใครนะ สิ่งที่ทำกันได้ง่ายง่ายๆที่สุดก็คือนั่น หมอหนึ่ง ตำรวจหนึ่ง นี่ แล้วกับผู้พิพากษาอัยการหนึ่งนี่ 3-4 จุดเนี่ยเป็นจุดที่กินหวานๆเลยพวกคนเข้าไปมีแต่คนจนกรอกถ้าไม่มีเมตตาธรรมที่อย่างเดียวพวกนี้พวกกินจนกระทั่งท้องแตก ก็ยังกินได้สบายๆเพราะมันมากต่อมากสิ่งที่จะพาไหลเข้ามาให้กินนะ คนเข้าไปหาหมอมีแต่คนจนกรอกไม่ใช่หรือฟังสิ ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วที่เข้าไปหาหมอหมอจะรีดจะไถยังไงก็ได้ ถ้าหมอมีเมตตาธรรมไม่มีกิริยามารยาทอันดีงามของมนุษย์ติดอยู่ในหมอเลยแล้วจะทำยังไงก็ได้หมดเพราะคนไข้นั้นมันเทียบกับคนตายแล้วเป็นแต่เพียงมีลมหายใจนั้นจะทำอะไรรีดไถอะไรได้หมดนั่น แล้วก็ฝ่ายตำรวจก็เหมือนกันเป็นผู้รักษากฎหมายบ้านเมืองใครมาแล้วจับหาเอาเรื่องใส่เรื่องใส่เขียนรายการรายงานปลอมมันเข้าไปปลอมเข้าไปจับยัดใส่คุกใส่ตารางได้ เพราะพวกนี้เขาไม่มีทางต่อสู้เขาไม่ได้รักษากฎหมายบ้านเมืองนี่ถ้าจะทำแบบปราศจากเมตตาธรรมหรือมนุษยธรรมสักอย่างเดียวเท่านั้นอันนี้ก็ชิบหายได้คนชิบหายไปได้ เพราะผู้รักษากฎหมายนั่นแหละเป็นผู้จะทำลายโลกให้ชิบหายได้เพราะความไม่ไตร่ตรอง นี่พูดกันกลางๆอย่างนี้นะ แต่ถ้ามีธรรมแล้วก็ ตัดสินเรื่องราวอะไรก็ให้ว่าไปตามกฎหมายบ้านเมืองนั้นโลกก็เป็นโลกธรรมก็เป็นธรรมเย็นผู้แพ้ผู้ชนะก็ยอมรับตัวเองว่าเป็นความจริงนะไม่ใช่ถูกกลั่นถูกแกล้งอะไรนี่ ผู้พิพากษาอัยการก็เหมือนกันใครใส่เข้ามาก็ไม่มีเรื่องอะไรใส่เข้ามาก็ฟ้องกันตะพัดตะพือเลย หาเรื่องหาราวใส่เอาของกลางไม่มีหามาขนมาทับหัวมันก็ไป คนเมื่อตั้งพยายามจะทำกันแล้วทำไมจะทำไม่ได้ก็ทำได้นี่พวกนี้พวกจนกรอกจนมุมผู้พิพากษาเหมือนกัน ตัดสินมันแหลกไปหมดเลย จะว่าไง เพราะพวกนี้มีอำนาจ นี่เราพูดถึงว่าสิ่งที่จะทำกันได้ง่ายๆ เหมือนกับอะไรสัตว์เนี่ยทำต่อมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเหมือนสัตว์ก็คือสี่จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากความหมายว่างั้น นี่เพราะอะไรที่นี่ โลกถึงเป็นโลกธรรมถึงเป็นธรรมมาเพราะท่านเหล่านี้ก็เป็นผู้มีอรรถมีธรรมนี่นะ หมอก็ไม่ใช่ว่าจะเอาเงินอย่างเดียวมองเห็นคนไข้เมตตาสงสารแล้วได้ไม่ได้ไม่สนใจ พยายามตั้งแต่ที่จะให้รักษาที่จะรักษาให้หายอย่างเดียวเท่านั้นได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรอันนั้นเป็นของเศษของเลยสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องการด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็คือคนไข้ต้องการจะมา ปลดทุกข์ปล่อยทุกข์ที่หมอ ให้หมอช่วยหมอก็เป็นผู้พยายามที่จะช่วยคนไข้ให้หายเนี่ยเจตนาทั้งสองฝ่ายนี้มันเข้ากันได้ นี่แหละพาโลกให้มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วสามจุดนั่นก็เหมือนกันว่ากันไปตามเหตุตามผลตามกฎหมายบ้านเมืองอันเป็นธรรมอยู่แล้ว โลกก็เป็นโลกธรรมก็เป็นธรรมผู้แพ้ก็ยอมรับว่าตัวผิดจริงๆนะผู้เป็นโทษก็ยอมรับว่าตัวผิดผู้ไม่ผิดก็ ทราบว่าตัวไม่ผิดตัดสินตามความไม่ผิดนั้นนะ โลกก็เป็นโลกมาอย่างที่เราเห็นนี่แหละ ท่านี้ตัวของเราเองเอาย่นเข้ามานี่เข้ามาหัวใจเราเนี่ย มันมีสี่จุดเนี่ยอยู่ในหัวใจเราคนเดียวนี่ เป็นยังไง หมอใครจะไปรักษาตัวของเราได้ดียิ่งกว่าเรารักษาเราแต่ส่วนมากมันมักทำลายเรานั่นสินานเข้าแล้วยัง ว่าเป็นหมอนั่น หมอคืออะไรคือหมอรักษาคนไข้เราก็รักษาตัวของเรา ไม่มีใครที่เก่งกว่าเราแม้แต่เข้าไปหาหมอหมอยังต้องมาศึกษาจากเราอีกคุยสักหน่อยนะ เป็นอะไรท่านเป็นอะไรนั่นเห็นไหมเขามาถามแล้วว่าเป็นอย่างนั้นนั่นนั่นเราต้องชี้แจงให้หมอทราบก่อนหมอถึงจะปฏิบัติถูกนั่นฟังสิหมอยังสู้เราไม่ได้ตอนนี้น่ะ อันนี้เราทำไมเรารักษาเราไม่ได้ล่ะ เพราะเราไม่สนใจรักษา อะไรอะไรผิดถูกดีชั่วอะไรเจ้าของจะรู้ก่อนอื่นแล้วพยายามปรับตัวเจ้าของนี่เท่ากับหมอนะแก้ไขดัดแปลงเจ้าของให้ดีไปเรื่อยๆนั่น อันนี้ก็ดีนี่เรียกว่าเรารักษาเราสมกับเรามีคุณค่าสมกับตัวของเราเป็นสมบัติของเราแท้ ให้ต่างคนต่างรักษาอย่างนี้นะคำว่าตำรวจก็เหมือนกันแล้วตำรวจแล้วไปหาจับตั้งแต่คนตายแล้วว่าไง ไอ้พวกโจรพวกมารผู้ร้ายชายโจรที่มันปล้นบ้านปล้นเมืองไม่ยอมไปจับ หาจับตั้งแต่ตาสีตาสาหลับตาลืมตามันก็ไม่เห็นไปจับหาอะไรมันมีประโยชน์อะไรอันนี้ก็เหมือนกันไอ้ มันย้ำเข้ามาตั้งแต่ตรงนี้แหละเข้าใจไหมล่ะฟังสิ ถ้าอันไหนดีมันไม่เอา นี่ฟังสิถ้าอันไหนดีมันไม่จับถ้าอันไหนไม่ดีมันคั้นจนว่าแหลก <laughs> นั่นแหละมันจึงมีแต่คนชั่วความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวาย นี่แหละเจ้าของมีอำนาจที่จะทำดีทำชั่วได้เหมือนกับว่าตำรวจรักษากฎหมายนั่นแหละเราเทียบเข้ามาแล้วนะ นี่เรามีอำนาจที่จะทำดีทำชั่วได้แต่เวลาทำลงไปแล้วเราอย่าลืมว่า ผลที่จะให้เรานั้นมีอำนาจเหมือนกันกับการกระทำของเราด้วยอำนาจของเรา เวลาทำลงไปแล้วผลจะต้องตามเข้ามาบีบบังคับเราถ้าเป็นฝ่ายชั่วฝ่ายดีก็หนุนเราไม่ต้องสงสัย นั่น แล้วก็ที่ไอ้ผู้พิพากษาอัยการคืออะไรคือผู้ใคร่ครวญพินิจพิจารณาตามอรรถตามธรรมตามเหตุผลดีชั่วที่เข้ามาสัมผัสเกี่ยวข้องกับเราได้หรือเสียดีหรือไม่ดี ตลอดถึงเพื่อนฝูงที่เข้ามาเกี่ยวข้องเราเป็นคนดีคนชั่วประการใดคนกล้าเข้ามาในบ้านอย่าเข้าใจว่าเขาจะเอาเงินเอาทองมาให้ถ่ายเดียวนะมันเป็นโจรมหาโจรก็มีดูคนให้ดูลึกซึ้งคบค้าสมาคมคนให้เลือกให้เฟ้นทั้งภายนอกคบ เลือกทั้งภายในความคิดความปรุงเจ้าของเรื่องอะไรไม่ดีให้พยายามแก้ไขดัดแปลงนี่จึงชื่อว่าผู้พิพากษาอัยการที่ถูกต้องดีงามตัดสินด้วยความเป็นธรรมอะไรไม่ดีแล้วตัดสินลงไปปึงเลยว่าไม่ทำนั่น อันไหนดีเอาทำลงไป เข้าใจแล้ววันหนึ่งมาคิดบัญชีเจ้าของเหมือนอัยการที่จะฟ้องเจ้าของวันนี้เราไปทำความชั่วเสียหายอะไรบ้าง ถ้าไม่ดีแล้วฟ้องเรา วันนี้แกไม่ดีอย่างนั้นนั้นนะแกต้องปรับตัวแกให้ดีไม่งั้นติดคุกบอกมันเลย ติดคุกติดอะไรติดทุกนั่นแหละเข้าใจไหม เอาละพอวันนี้เทศเท่านั้น มันเหนื่อยแล้ว รับศีลแล้วสิ้นนะ รับศีลหรือรับศูนย์วะ เราเอาไปแล้วไปขยำแหลกหมดศีลของพ่อไม่มีเหลือเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
อ้วนเอาไปไหนกูเห็นอยู่มั้ง
ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ยังเตติสเนนะสหอัตถะสมนากตังพุทธยตังโกสัญญาจามะ ดุติยันติมยังเตติสเนนะสหอัตถะสมนากตังพุทธยตังโกสัญญาจามะตติยันติมยังเตติสเนนะสห อัตถะสมนากตังพุทธยตังโกสัญญาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาปานนี้ยังฝันอยู่หุ่น มันจนแล้ว มันยังฝันอยู่หุ่นบ่ฟังฟ้าฟังไฟเพิ่นอีหยังนี่ เพิ่นเอาไปกินเมื่อละตัวนี้มาหาขวดเคี้ยขึ้นมา แนวใด จบยังนะโมหรือขึ้นแล้วยังนะโมน่ะ เฮาก็อยากว่าของซั่นเด้ มันยังมีผู้นึงแหละขวางโลกอยู่ มันเป็นหยังบ่ บุตทังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ผู้รักษาศีลห้าองค์ที่สามให้ว่ากามเมทุกๆครั้งไป อปรมจริยาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ มุสาวาดาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาดทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ นี่ศีลห้าจบเพียงแค่นี้ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ นัจจยีตวาดิตวิสุกดัสนะมาลากันทะวิเลปนะธารณมันดาหารณมันดานะวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิอัจเชกังรัตตินนิวังอุโปสถวเสนะสาธุกังรักขิตบานิสีเลนะสุกติงยันติสีเลนะโภกสัมปดาสีเลนะนิบุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ไม่ใช่พ่อเนื้อนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปูเรนตุสังกปา จานโทปนะระโสยถามณิโชติอระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละเทศก็เทศแล้วอะไรก็แล้วหมดทุกอย่างแล้วละ เหนื่อยนั่งนั่งก็เหนื่อย ยืนนั่งก็เหนื่อยเดินนั่งก็เหนื่อย นอนนั่งก็เหนื่อย